ตับแกเลยก็ ตับแกกันเลยก็
ให้ลองเลยเดียวต้องแกแล้ว
ไม่ เดี๋ยวผมพาไปแต่ง ไม่เนี่ยเพลงอะไรอ่ะไอ้กา
อะไร
ไอ้รู้เสื้ออย่างดังอ่ะ
ตับแกมันตัวใหญ่ๆมันชอบควักไก่อยู่ในกางเกง กลางวันแล้วมันไม่ชอบตื่นพอตอนกลางคืนแล้วมันลงรูเอง
ร้อยจริงเว้ยพี่น้อง เขาดินนะครับเขาดินหลังสวน สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวภูเก็ตกับคณะอสม.บ้านเขาดินนะครับ วันนี้มากับคนสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> ว่าไปนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่ภูเก็ตกันนะครับ ที่วัดพระผุดนะครับตำนานหรือนิทานเรื่องเล่านะครับก็เดิมทีบริเวณที่พบองค์หลวงพ่อพระทองเป็นทุ่งนาก็ได้เกิดพายุพัดฝนตกน้ำท่วมหลังจาก ฝนหยุดแล้วนะครับก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่งนำกระบือไปเลี้ยงอย่างทุ่งนาใน เด็กหาที่ผูกเชือกกระบือใกล้ริมคลองไม่ได้แต่ก็พบเห็นสิ่งหนึ่งเหมือนลักษณะเหมือนไม้แก่นอยู่ใต้โคลนตมจึงได้นำเชือกกระบือไปผูกไว้ต่อมาเด็กคนดังกล่าวกลับมาบ้านก็เกิดเจ็บป่วย เป็นลมล้มตายในเวลา เช้านั่นเองนะครับแล้วก็กระบือที่ผูกก็ไว้ก็ตายเป็น เช่นเดียวกันพอตกกลางคืนพ่อของเด็กชายขวัญว่าเด็กที่ได้นำเชือกกระบือไว้ไปผูกไว้ กับพระเกศมาลาของพระพุทธรูปทองคำที่จมอยู่ใต้ดินเช้าวันต่อมาพ่อของเด็กและชาวบ้านจึงได้นำน้ำไปล้างขัดถูจึงพบว่ามี ว่าที่ผูกเชือกเป็นพระเกศมาลาของพระพุทธรูปชาวบ้าน จึงได้แห่กัน กราบไหว้บูชาและแจ้งให้เจ้าเมืองทราบเจ้าเมืองได้สั่งการให้ขุดพระพุทธรูปขึ้นมาเพื่อบูชาแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ เกิดเหตุอาเพศเช่นตัวต่อตัวแตนมาทำร้ายผู้ขุดจึงได้สั่งให้จัดทำสถานที่กราบไหว้บูชาไว้แทนมุงหลังคาเพื่อ บัง ลมไว้ก่อนที่จะมีการ ตั้งวัดขึ้นมาในเวลาต่อมานะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องตำนานนิทานเล่านะครับก็จะมีเรื่องของประวัติ ส่วนของประวัติหลวงพ่อ ทองพระผุดประวัติวัดพระทองนะครับอยู่ด้านหลังของ พระผุดนะครับที่นี่วัดพระผุด นะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งของการมาเที่ยวในครั้งนี้ ก็เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ คณะอสม.ก็ไปกันต่อ
สถานที่เราจะไปเรียกว่า ตึกชิโนโปรตุกีสนะครับ
ท่องเที่ยวตึกเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตึกเก่าของภูเก็ต ตึกทาสีสวยเลย นะครับบรรยากาศ ตึกเก่าๆเนี่ย ก็ นึกถึงที่เวียดนาม ก็บรรยากาศ ตึกเก่าสวยนะครับ มาแล้วก็ต้อง action ถ่ายรูปนะครับ เสื้อผ้าน่าสนใจอยู่ สไตล์ art เลยเนี่ย ครับแล้วก็เข้ามาดู ในบริเวณของ ตึกอันนี้ร้านโรมานีเหรอครับอ๋อนี่ร้านโรมานีนะครับโอ้ป้ายอย่างเท่เลยเนี่ย นะครับผมก็พา ท่านมา ชมบรรยากาศ ตึกเก่าที่นี่ภูเก็ตมีอะไรที่ สวยงามเยอะแยะ หมวกครับหมวกนี่ หมวกสวยเลย ที่นี่เขามีอะไร ทอรี่ไอศครีม บูติกเหรอ อ่านถูกป่ะเนี่ย โอ้ทำไมคนเยอะจัง เข้าไปดูหน่อยนะครับ โอ้คนเยอะเลยเนี่ยมาถึงที่ ร้านไอศครีม น่าจะ ต้องบอกว่าขึ้นชื่อดัง เอ๊ะ เราจะมีโอกาสมาได้นั่งกินไหมเนี่ย นะครับร้านสวยเลย นะครับอ่ะบรรยากาศร้านที่นี่ โอ้โห น้องร้านเปิดกี่โมงอะ
เปิด 11 โมงค่ะ
แล้วปิด
วันนี้ปิด3 ทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วปกติ
ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เปิด 11 โมงปิด 6 โมงเย็นค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ โอ้ไปดูกันต่อ ผมเคยมาเที่ยวช่วงกลางคืนแต่กลางวันเนี่ย วันนี้ได้มีโอกาส มาอ๋อนี่เขา action ถ่ายรูปนะ ครับคนเที่ยวก็มาคึกคักดี นะครับ โอ้อย่างนี้สบายเลย <laughs> อ๋อ ทำไมเขานี่ชอบนิยมถ่ายตรงเนี้ย นะครับตึกสวยเลยอ่ะ มาดูกันต่อ ร้านขายของกระจุกกระจิกเนี่ย <laughs> สวยงามเลย นะครับ ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ จะมีร้านในลักษณะอย่างนี้ อยู่ ให้ได้เลือก ซื้อเลือกหา สินค้า เป็นที่ระลึก โอ้นี่สวยนะเนี่ย เรือกอและ ภาพสีน้ำ สถานที่ท่องเที่ยว เครื่องประดับอะไรต่างๆนะครับก็สวยงาม ชื่อร้านอะไรเนี่ย <laughs> อะไรนะครับ
ป้ายอยู่นะเดอะโปรกาโรมานีครับ
นี่ <laughs> ให้น้องพูดเลย โหหมวกปีกว้างเลยนะ นะครับนี่หมวกเยอะเลยร้านนี้ พวกเขา action กันนี่เนี่ยนะ ถ่ายเขาหน่อย ขอถ่ายหน่อยนะครับ นั่นไง <laughs> มาแล้วสนุกเลยดูกันต่อดูกันต่อ โอ้
ยืนมุมไหนสวยเธอ อาจะไปไหนแล้ววะ
นะครับ <laughs> เขาก็มาหามุมสวยๆกัน เราจะไปทิศไหนเนี่ย เขาให้เลี้ยวขวานี่ นะครับอ่ะไปดูบรรยากาศของตึก ในซอยนี้กันสักนิดนี่ แล้วก็ทางด้านนี้ โอ้โห ดูเลยสนุกเลย นะครับเดี๋ยวผมจะข้ามถนน ไปฝั่งนู้นหน่อย นะครับ มาดูร้านทางด้านสิ่งนี้บ้าง ตรงนี้เป็นศูนย์บริการข้อมูลท่องเที่ยว นะครับ นี่ มาจนถึงแถวนี้เลย เข้าไป ดูสักนิดถ่ายรูปได้นะครับถ่ายภาพโอเค นี่ น้องเขา เสน่ห์แห่งชิโนโปรตุกิสนะครับ นี่เขาจะมีเรื่องราว เป็นทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โอ้นี่คืออาหาร อะไรเนี่ย อาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนี่น้องเขาบอก นะครับแล้วก็จำลองของตึกเก่า นะครับ เรื่องราวของ ตึกเก่า แถวนี้ก็มี ใน ศูนย์ข้อมูล แห่งนี้ นะครับ ตรงไหนเลย หลังสุดเป็นบ่อน้ำโบราณเหรอ อ่ะไปดูกันหน่อยนะครับน้องเขาแนะนำ แล้วก็ชุดอันนี้เขาเรียกชุดอะไรนะ ชุดอะไรน้องเนี่ย บ้าบายาหยาโอ้ผมเชย <laughs> ไม่หรอก <laughs> พอจะรู้แต่ว่าลืม <laughs> ลืม บ้าบายาหยานะ มีตึกน้ำอ๋อ ชิมแจ่เนี่ย เขาเรียกชิมแจ้ชิมแจ้ไม่ใช่ไก่แจ้นะ <laughs> ภูเก็ตมักจะสร้างบ่อน้ำไว้ภายในบ้านในบริเวณช่องเปิดโล่งหรือสกายไลท์หรือที่เรียกว่าชิมแจ้ให้แสงและลมสามารถผ่านเข้ามาในบ้านนอกจากทำให้บ้านเย็นสบายลมและฝนยังได้รับเงินทองไหลเข้าบ้านอีกด้วยซึ่งชิมแจ้ ชิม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 แจ้โอ้นี่จะสร้างให้ลดระดับต่ำกว่าพื้นบ้านราว1 ฟุตอ๋อชิมแจ้นี่นะครับ ผมมาถามผ้าบ้าบา บ้าบาย่าหยานี่อะไรอ่ะ
ก็แบบ
อ๋อยาหยานี่ผู้ชายอ่ะ อ๋อบ้าบาผู้ชายอ่ะโอ้ เพิ่งได้รู้ ไปต่อไปต่อ ขอบใจมั้งน้อง <laughs> ลืมขอบใจพี่น้อง โห อะไรเนี่ย โอ้หน้ากาก โอ้นี่แนวสไตล์ที่เด็กๆชอบเลย นะ อ๋อมีเยอะแยะ มีอะไรที่นี่ภูเก็ต แถวย่านตึกเก่าเยอะเลย เขานัดเวลา บ่ายโมง 40 กว่านาทีตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ย นี่ อันนี้ ท่าไม้ลาย
เขาทะลุค่ะ
อ๋อเขาทะลุเหรอ
ค่ะ
เอาผิดแล้วพี่น้อง
หวีตำบลเขาทะลุ
ผิดอยู่เรื่อยไปผมทำอะไรผิดทั้งหมดอ่ะ อ๋อ นี่ เสื้อชุดสวยนะ อ่ะไปดู ร้านข้าวมันไก่ติงหลีข้าวมันไก่ ย่านนี้มีข้าวมันไก่ขาย ผมเดินข้ามถนนมาสิ่งนี้ ถ่ายมานี่เลย ครับ เครื่องประดับอะไรต่างๆเสื้อผ้า มีขาย เป็นผ้า ฝ้าย ก็สวยงามดี แม่ค้าเชิญชวน ให้ดูก่อนร้านบุหลันเผื่อว่าพอถ่ายเวียนรอบแล้วก็ให้เสื้อตัวนึง <laughs> ว่าไป อ๋อทำเองนะครับ
ค่ะตัดเอง
อ๋อตัดเองนะครับ รีดเองด้วยนะครับ <laughs> ร้านบุหลันอ่ะถ่ายให้น้องเขาหน่อย มานี่
ค่ะ
อ๋
ตามสบายเลยนะคะ
อตามสบายเลยโอ้ นะครับอ่ะ ทำเองเย็บเองรีดเองโอ้ ร้านนี้ ย้อมเองโอ้ handmade โอ้ออกแบบเองด้วยนี่กระเป๋ามีโอ้ถ่ายน้องเยอะๆหน่อย โอ้โห สวย ก็ต้องมาที่นี่ตึกเก่า เมืองภูเก็ต โอเคน้องขอบใจมากจ้าของกินของฝาก ก็มามี ย่าหยาบ้าบาอ๋อชุดอย่างนี้นะครับนี่ เห็นแล้ว นะครับร้านนี้ไพรัสโต ไพรัสโตขายผ้า บ้าบายาหยามี อ้าวมาให้ชมกัน ครับครับขอบคุณครับ อ๋อ ไชน่าอินโอนี่สวยนี่ โอ้เขานิยมมาถ่ายภาพ สวยครับ โกปี้เตรียม บรรยากาศ โกปี้เตรียมแอบเข้าไปดูนิดหนึ่ง นะครับบรรยากาศ ของร้าน โอ้เป็นบรรยากาศที่ โอ้ดีเลยนะครับ ครับสวัสดีครับโกปี้เตรียมนะครับ มาร้านขายเสื้อผ้า แนวนี่ นะครับก็มีให้เห็น ที่นี่ บริเวณตึกเก่าของ ภูเก็ต โอ้ข้างในก็น่าสนใจเข้าไปสักหน่อยนะครับมาแล้วก็ถ่ายให้ โอ้ ไปนู่น โอ้โห น่าสนใจเลย นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ในภูเก็ตน่าสนใจ อยู่ไม่น้อยที่นี่ ก็ พาท่านมาเที่ยวนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะขี่คันนี้กลับบ้านดีกว่า โอ้ เขาถ่ายผมหรือเปล่า <laughs> โอ้เหรอ นะครับ อ๋อไม่ได้ถ่ายผมนะครับเขาถ่ายเขาเอง ผมมาตั้งกล้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เมื่อกี้ถ่ายให้เขาสักนิดนี่ แล้วก็ ข้ามทางม้าลายหน่อย สนุกครับเมื่อมาเที่ยวที่ภูเก็ตแล้ว นี่ก็มาอีกคณะหนึ่ง ไม่รู้จักที่ไหน นะครับมาเห็นคณะ ยืนอยู่ตรงนี้ ถ่ายรูปกับรถส้วมพี่น้องอ๋อ นี่รูปในหลวงอ๋อใช่ รูปในหลวงนะครับ รูปในหลวงเขาก็นิยมมาถ่ายภาพกัน ตรงนี้ นี่ โอ้เห็นเต็มๆเลย <laughs> มาภูเก็ตแล้วฝรั่งเขาชอบนั่งรถสองแถว โบราณอย่างนู้นนะครับนี่ที่เห็นเนี่ย เดินทางต่อนะครับกินข้าวที่บ้านแม่ตาลนะครับ วัดชัยธารารามหรือวัดฉลองนะครับ ก็พาท่านมาเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของที่นี่ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต หลวงพ่อแช่ม วัดฉลอง ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังเดี๋ยวผมจะพาไปที่กุฏจำลองหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ก็เป็นกุฏจำลอง ของหลวงพ่อแช่ม เราจะเปิดเข้าไปดูด้านใน โอ้บรรยากาศสวยเลย ทางด้านขวามือนี่พ่อท่าน เกลื่อม มาใช่นะ แล้วก็ พ่อท่านช่วง ซ้ายมือ ในส่วน ด้านในก็พ่อท่าน แช่มนะครับหรือพ่อท่านสมเด็จเจ้า เป็นภาพกุฏิเก่านะครับ โอ้ฝนตกฝนตกฝนจะตก <laughs> ฝนตกพอดีเลยก่อนกลับจากวัดฉลองนะครับ ก็ มาดู ส่วนที่เป็นร้านค้าขายของ ก็ถ่ายมาฝากเป็นอย่างนี้ เรียกกันใหญ่เลย นะครับต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่แหลมพรหมเทพกัน แหลมพรหมเทพนะครับเดี๋ยวเดินไปดูแหลมพรหมเทพกันสักนิดนะครับที่นี่แหลมพรหมเทพนะครับก็ผมมากับคณะอสม.บ้านเขาดิน แล้วก็มี เขาทะลุ มีอะไรอีกอ่ะอีกแห่งหนึ่ง <laughs> ท่าไม้ลายนะครับ ก็มากันเป็นคณะใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูแหลมพรหมเทพที่นี่แหลมพรหมเทพ ครับก็ บรรยากาศมาฝากเลย บรรยากาศดี อ๋อเขาถ่ายรูปด้านหลังนะครับ สงสัยไปหมด <laughs> นะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ โอ้นี่ อ๋อ นี่โอ้ เล็งกันจังนะครับ <laughs> เล็งเขาถ่ายรูปอะไรต้นตาลนะ <laughs> หนึ่งสองสาม ทำตามผมว่าเลยโอ้โห ผมสวยเลยพี่น้อง นี่ โอ้ผมสวยงามเลยนี่ก็อีกคันนึงนะครับ ของชุมพรเนี่ย อีกสองคันนู่นไม่ใช่อีกคันอีกสองคัน เข้าแถวถ่ายรูปก่อน นี่ สิ่งนี้ก็เป็น ร้านค้านะครับ อยู่ตรงข้ามครับ ตรงข้ามถนน ครับที่ข้ามไป ที่แหลมพรหมเทพ มาแล้วก็ ชอบที่จะ เดินดูเสื้อผ้า เดินดูสินค้านะครับสีแดงแป๊ดเลย <laughs> ไม่ธรรมดา
ลงเรือได้เห็น
โอ้ลูกอะไรเนี่ย อ๋อลูกหยี อ๋อใช่ใช่ลูกหยี โอ้ ลูกหยีสดเลยนะครับ ขายยังไงพ่อค้า
ถุงละ10 บาทค่ะ
ถุงละ10 บาท ได้มาเจอที่แหลมพรหมเทพ เดินเที่ยวเดินเที่ยว มาถึงแหลมพรหมเทพมีปัญหาเรื่องไข่แล้วครับ <laughs> ทำไมไข่ภูเก็ตกับไข่หลังสวนเป็นไงครับ
ต้องสัมภาษณ์คนนี้ ใครภูเก็ตใหญ่จัง
<laughs> ใหญ่จังวะ พี่น้องเอ้ยร้อยจริงแหววับวะจังวะ มาถึงแล้วนะครับร้านมุกภูเก็ต ที่นี่ มุกภูเก็ตนะครับก็ พาท่านเข้ามาเที่ยวดูมุกราคา 15 ล้านนะครับ ไปดูซิว่ามันอยู่ตรงไหน ดูไฮไลท์ของมุกไหนมุกราคาสูงอยู่ตรงไหน เม็ดนี้เหรอโอ้โห ครับ ไข่มุกสีงาช้างเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกร้านมุกภูเก็ต นี่มีอยู่ในเมืองไทยราคา เป็นไข่มุกสีทอง หอยโข่งเหลือง 111.5 กะรัตราคา 15 ล้าน นะครับ15 ล้าน เป็นสีทองแล้วก็ อันไหนอีกอ่ะ สีงาช้างนะครับ สีงาช้างหอยโข่งเหลือง 93.23 กะรัตราคา 12 ล้าน ข้างบนนั่นนะครับ เม็ดใหญ่เบ้งเลยเท่าประมาณเท่ากับไข่นกกระทานะครับที่ผมเนี่ยคือเท่าไข่นกกระทาเลย นะครับ15 ล้านกับ12 ล้าน นะครับ ถ้าสีเหลืองก็15 ล้านนะครับสีขาวก็12 ล้าน นี่ ก็เป็นมุกอันนี้ก็คือเปลือกหอยใหญ่เลย และที่นี่ขายมุกเยอะแยะ นะครับก็ถ่ายมาฝากเป็นมุกแท้ทั้งหมดนะครับที่มุกภูเก็ต นะ ก็ ถ่ายมาฝากกับเพื่อนสมาชิกช่อง Nut9911 นะครับ เจ้าของมา <laughs> ให้บริการด้วยตัวเองเลยนะครับผมทราบว่าชื่อเล่นชื่อคุณจี้หลายใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> นะครับโอ้ เห็นมุกราคา12 ล้านกับ15 ล้าน ความเป็นมาของมุก2เม็ดนี้
ความเป็นไอ้เม็ดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อมันนานแล้วอ่ะ
นานแล้วได้ที่ไหนครับ
อ่า ไอ้นั่นเป็นพวกธรรมชาติเลย
ใช่
ทะเลอันดามันนี่แหละค่ะ
อันดามันเลยนะ
อันดามันอันดามัน
โอ้นะ
น้ำลึกมาก
ได้สีอะไรมาก่อนครับ
โอ้น่าจะเป็นสีทองก่อนแล้วสีขาวทีหลังมันใกล้เคียงกันอ่ะ
ใกล้เคียงกันเลยนะ
อ่าฮะ
นานแล้วไหมครับ
โอ้นานมาก
นานมากเลยนะ
นานมากจำไม่ได้แล้ว ลืมไปแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อนานมากแล้วนะ
อ่าฮะนานมากธรรมชาติ
ในช่วงนั้นตั้งร้านยังครับ
ตั้งแล้วค่ะ
ตั้งแล้วนะ
ตั้งแล้วค่ะ
นะครับ ก็
ร้านนี้ก็นาน
นานมากทีเดียว
ค่ะร้านเก่าแก่เลยในภูเก็ต
นะครับใช่
ร้านดั้งเดิมร้านดั้งเดิมคนภูเก็ตแท้
ครับ ครับ ได้บริเวณไหนของอันดามันทราบไหมครับ
ๆอ๋อไม่ทราบเหมือนกันเพราะพอดีพวก
ไม่ทราบแต่ว่า
ชาวประมงเขาได้มาอีกที
แล้วก็เราก็ซื้อ
ค่ะ ค่ะเราก็รับซื้อค่ะ
ครับ
เราเก็บไว้นานแล้วค่ะ
เก็บไว้นานแล้วนะครับ <laughs> นะครับนี่ครับคุณจี้หลายนะครับชื่อเล่นนะครับ <laughs> สัมภาษณ์นิดหนึ่งโอเคนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ และนี่ก็ เจ้าของร้านโก้นะครับโก้เขาครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับซื้อที่นี่ไม่ต้องกลัวครับไม่มีของเลียนแบบ เพราะว่าที่นี่นี่ขึ้นชื่อในระดับประเทศนะครับในระดับโลกเลยว่างั้นนะครับ
โอท็อปหลายปี แชมเปี้ยนโอท็อปหลายปี
ใช่แชมเปี้ยนโอท็อปนะครับ ครับมุกภูเก็ต
คนภูเก็ตขายเองครับรับประกันอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน
ใช่ใช่ นะครับก็เอามาฝากสำหรับมุกภูเก็ตนะครับ ร้านขายของฝาก พรทิพย์ ภูเก็ตถือว่าเป็นร้านใหญ่ ที่ ผู้ที่ท่องเที่ยว ก็ จะต้องได้มา แวะหาซื้อของฝากกลับไปบ้านนะครับ ที่นี่ภูเก็ต ร้านพรทิพย์นะครับ แล้วก็ สแกนก่อน ฮัลโหล ปั๊บ 36.1 เดี๋ยวดูอีกที
ไม่ได้ใส่แม่ใช่หรอเขา
โอ้โหนะขายเห็นเลย ของซื้อของฝากที่พรทิพย์ โอ้ ผ่าผัก ผมก็น่าจะ ดูของไปกินนะครับของฝากของกิน ไม่ได้ฝากใครเพราะว่า ไม่มีใครที่บ้านที่ต้องไปฝากนะครับ ก็ ซื้อของไปกิน แล้วกัน นะ ก็ถ่ายมาให้ ดู ร้านของฝากพรทิพย์ นะครับในตอนเย็นนี้นะครับก็มาเที่ยวที่ตลาดชิว วา ภูเก็ต ก็ เอาภาพบรรยากาศของชิวา มา ให้ได้ชมกันนะครับในช่วง ตอนหัวค่ำ ก็มาหาของกินที่นี่ชิวานะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่ยาย <laughs> แม่ยายไป พ่อตาอยู่ไหนวะเนี่ย นะ ก็ เอามาให้ชมกัน ชิวาชิว นะครับชินชินประมาณนั้นชินวา นะครับ ช่วงเย็นที่ตลาดชิวานะครับ ก็ เอามาฝาก เพื่อนสมาชิกช่อง Nut9911 ชิวานี่ ตกมาหน่อยนึง แต่ก็ อากาศก็ เย็นดี นะชื้นๆหน่อย บรรยากาศของชิวา ซื้อของกิน อันนี้ก็น่ากินอยู่นะเนี่ย เอาไหมนะ แซ่บบาร์บีคิวกินข้าวเลย ตะโก้โชว์ไส้ อันนี้เป็นเจ้าแรกของภูเก็ตนะครับเนี่ย โอ้น่ากินเลย นี่ครับ เอามาฝาก มาดูตะโก้โชว์ไส้ ยกถาดหน้าหลัก ก็ของกิน เป็นของกิน เยอะเลย ย่านนี้นะครับ ต้องหาข้าวกินละเธอไหนอะ ไหนอยู่ไหน ไหนอะข้าวหน้าไก่อะ
เดี๋ยววะตรงนู้นมีไอ้มี
ข้าว
นี่ด้วยไข่ปลาหมึก
ซื้อไข่ปลาหมึกกินเอา ไอ้กล่องหนึ่ง เทอริยากินี่นะครับ ผมซื้อข้าวตอนข้าว หน้าไก่ไปกิน35 บาท ดูไข่ปลาหมึกนะครับ นี่อยากกินไข่ปลาหมึก คนเยอะใช้ได้เลย ตลาดนี้นะของกินก็เยอะ ถ้ารอหน่อยหนึ่ง พ่อค้า กำลังย่างอยู่ ยิ้มหวานเลยพ่อค้านี่ อารมณ์ดีนะครับ น้ำลายไหลเลย เดี๋ยวพาไปกินที่พักนะครับ ฝนลงเม็ดบางๆ ก็พาเดินเที่ยวมานี่ นะ กุ้งอบวุ้นเส้น โอ้ฝนลงแล้ว ฝนลงเม็ดโอ้โห อันนี้ก็มีนะ จับหลักจับหลัก จับหลัก ชินวาชินวา ชินวา โอ้ อะไร มีดนตรีเหรอ อ่ะ น่าจะหลบฝน สักนิดนะครับ โอ้ นี่นักท่องเที่ยวหรือเปล่า <laughs> ก็โอเคอยู่นะครับ เยี่ยมยอด ฝนตก มันก็ คนก็ ทยอยมา คณะทัวร์ สะท้อนแสง NTS Original Cotton 100% นะครับ แอบเข้ามาดูในร้านเขาหน่อย สวัสดีครับ ครับ <laughs> โอ้สะท้อนแสงเลยนี่นะ โอ้ เข้าท่า